กอหญ้าก็กำลัง ช่วยตากผ้าอยู่นะครับ ผ้าของกอหญ้าเองใช่ไหม แม่นวะ ฮะ ผ้าไผ
ใช่เสีย
เสื้อไผล่ะ ของกอหญ้าแม่นวะลูก
แม่น
พ่อซักให้แล้วลูกก็มาช่วยตากนี่ครับ วันที่4 กุมภานี้จะถึง2 ขวบไอ้3 ขวบนะครับนี่ แต่ ก็ทำได้แล้วเนาะก็โอเคนะผมว่า เห็นไหมช่วยได้เวียกได้งานนะครับ
ใช่ดิ
ฮะ
ตี
ไอ้ชุดอะไรชุดแดงไง
ใช่
เออ
สีแดง
ในเวียกได้งานอยู่ด้วยผมว่า เห็นไหมทำเองก็ได้นะนี่ทำเองก็เป็นนะโอ้ธรรมดานี่ เราเป็นชุดของเขาเองนั่นแหละนะครับ มา ได้ไป
เดี๋ยวอะไร
บอกอะไรก็เขาไม่ดีแต่ นั่นละถูกต้องมาโอ้ยบริสอนยากตัวนี้ คน เขาท่าตัวละ แม่สิเมื่ออีกแต่ผมไม่แขนเสือบ่พ่อเลยเนี่ย ช่วยพ่อตากผ้านะครับ โอ้ท่าเป็นอย่าง
ตัวนี้
อันนี้ก็ดีเดี๋ยวพ่อแขวนเอา
แค่ไหน
ควรนะโอ้เขาท่า อีกอันเดียวหาอันเดียว หามาเด้อ อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อันนี้อันนี้
ฮะ
อันนี้นะ
ไปแขวนเสือไหม
เนี่ย
เอาอันนี้บ่
เนี่ย
เอาอันใหญ่เนี่ย
อันนี้
มันจะใส่ได้บ่ล่ะ
ใช่
มันของผู้ใหญ่เด้
มันของเชน
ฮะ เอาใส่ติล่ะ
เชนไม่ ใช่
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่
เขาดีนั่นล่ะได้ใส่ได้อยู่ <coughs> นั่นล่ะโอ้เฮ็ดกินเฮ็ดได้เสยว่ะ เอาเขาดีเนี่ยเขางามจังซี่ โอ้เขาท่าแต่เลยบ๊ายบายเนี่ย บอกว่าแต่ติดตามให้หนูด้วย ว่ามึง บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บจุ๊บ ไปเก็บตะกร้าไปเริ่ม
หัวไป
ไปเก็บไปผมไปเดินไปเลย ไปแล้ว